เกียรติยศและศักดิ์ศรีเป็นสิ่งสำคัญนะครับโดยในทางการเมืองนะครับ จะไม่ยอมให้ใครมาหยามโดยเด็ดขาดนะครับยิ่งมีบทบาทสำคัญเท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นที่จับตามองนะครับ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าครับอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แน่นอนว่าโดนปลดออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับภาระงานที่ร้อยเอกธรรมนัสเคยดูแลเนี่ยค่อนข้างมากนะครับในตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรนะครับ ตามระเบียบราชการหรือว่าตามมารยาททางการเมืองนะครับเมื่อ คนที่เคยดูแลเนี่ยนะครับถูกปลดออกหรือว่าออกงานก็จะว่างลงนะครับต้องมีคนเข้าไปดูแลแทนนะครับ ตามระเบียบราชการเนี่ยแน่นอนครับว่าเป็นอำนาจของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับที่จะมอบหมายให้ใครดูแลต่อไปยังไงหรือไม่หรือว่าตนเองจะลงไปดูแลเองนะครับ แน่นอนครับว่ากลายเป็นประเด็นดราม่าแล้วก็กระแสความไม่พอใจโดยเฉพาะในพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเกิดขึ้นทันทีนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมามีการประชุมครม.นะครับโดยพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับมีการให้ที่ประชุมเนี่ยรับทราบคำสั่งการมอบหมายงานให้กับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหรือว่าบิ๊กป้อมเนี่ยนะครับดูแลงานที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยเคยดูแลครับซึ่งก็มากพอสมควรนะครับยกตัวอย่างง่ายๆก็คือสี่กรมนี้ครับคือสี่กรมที่อยู่ในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับคือกรมพัฒนาที่ดินกรมฝนหลวงและการบินเกษตรสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือว่าสปก.นะครับ องค์การตลาดเพื่อเกษตรกรนะครับแน่นอนครับว่า นายกในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยมอบหมายภาระงานต่างๆแล้วก็การดูแลสี่กรมนี้ไปไว้ในอำนาจของบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับให้ดูแลแทนร้อยเอกธรรมนัสครับแน่นอนครับอย่างที่ผมบอกว่าตามมารยาททางการเมืองหรือว่าระเบียบราชการนะครับจะต้องเป็นการตัดสินใจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรซึ่งคือคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนนะครับ สังกัดพรรคประชาธิปัตย์ครับ หลังจากที่มีการมอบหมายภาระงานที่ร้อยเอกธรรมนัสเคยดูแลไปให้พลเอกประวิตรมีการความไม่พอใจอย่างแรงเกิดขึ้นในพรรคประชาธิปัตย์นะครับตามรายงานข่าวระบุว่ามีการไปพูดคุยกันในกลุ่มไลน์ของสสพรรคประชาธิปัตย์เลยนะครับว่าการทำแบบนี้เนี่ย ค่อนข้างจะเป็นการเสียมารยาทนะครับต่อคำสั่งของนายกรัฐมนตรีที่ออกมาเนี่ย มารยาททางการเมืองต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะเสียนะครับขณะที่แน่นอนครับว่ากระแส ข่าวความไม่พอใจของ หัวตัวหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อย่างคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีหรือว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เองก็ดีเนี่ยยิ่งรุนแรงขึ้นนะครับจนกระทั่งวันนี้เนี่ยล่าสุดนะครับพลเอกประยุทธ์เนี่ยต้องยกเลิกคำสั่งดังกล่าวไปแทบไม่ทันเลยนะครับเพราะว่าแน่นอนครับว่าความสัมพันธ์ของพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับการจะเดินต่อไปด้วยกันได้เนี่ยนะครับหากมีเรื่องขุ่นข้องหมองใจเนี่ย ก็เสี่ยงนะครับที่จะล้มกันทั้งกระดานนะครับวันนี้เลยมีคำสั่งยกเลิกคำสั่งซ้ำครับ หลังจากที่มีกระแสข่าวความไม่พอใจเกิดขึ้นเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็มีการลงนามในคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ สองหกเจ็ดทับสองห้าหกสี่ ครับยกเลิกคำสั่งมอบหมายและมอบอำนาจให้รองนายกและรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับปฏิบัติราชการแทนนายกตามที่มีคำสั่งสำนักนายกเรื่องแก้ไขเพิ่มเติมคำสั่งมอบหมายและมอบอำนาจให้รองนายกนะครับนี่ครับก็เพื่อให้การกำกับบริหารราชการแผ่นดินของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นไปอย่างบูรณาการสอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบันนี่นะครับก็มีการออกคำสั่งนะครับพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนะครับเนี่ยครับยกเลิกคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่สองห้าสี่คือคำสั่งก่อนหน้านะครับที่มีการมอบหมายภาระงานต่างๆให้กับรองนายกรัฐมนตรีคือพลเอกประวิตรเนี่ยดูแลออกไปนะครับแล้วก็ให้ ไปกลับไปที่เจ้ากระทรวงอย่างคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเนี่ยไปกำกับดูแลแทนตามระเบียบนะครับเนี่ยนะครับก็ความไม่พอใจ เกิดขึ้นนะครับจนต้องมีการยกเลิกคำสั่งไป เรียกได้ว่ากลับลำแทบไม่ทันนะครับ และอีกกระแสข่าวหนึ่งคือว่านายกเองก็หวั่นๆแล้วก็กลัวๆครับว่า งานที่มอบหมายให้พลเอกประวิตรไปทำเนี่ยนะครับเพราะว่าพลเอกประวิตรเนี่ยยังอยู่ในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐภาระงานก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร พลเอกประยุทธ์ก็กลัวครับว่าตามรายงานข่าวว่าพลเอกประวิตรเนี่ยจะไปเอางานในส่วนที่นายกมอบให้ดูแลเนี่ยนะครับไปให้ร้อยเอกธรรมนัสเข้ามาดูแลอีกครั้งเนี่ยก็นายกก็อย่างที่บอกครับว่ากระแสความขัดแย้งเนี่ยก็ยัง ไม่มองหน้ากันอยู่นะครับหลังจากที่มีการปลดไป ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับข่าวไวไทยนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ